วันนี้ผมจัดให้อีกแล้วนะครับกับเสาเที่นั่งนะวันนี้มี Honda c ซ v นะสีดำนะปี2017นะครับไม่เก้าหมื่นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะคันนี้นะครับเข้ามาแล้วนะเป็นเจ็ดที่นั่งราคา735,000นามห่านบาทเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมกันได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ f อทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้เหมือนเดิมกับรถไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับนะเขาเกินก่อนนะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่นะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลย เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับเป็น SUV แท้ๆเลยนะครับได้ชุดแต่งได้สีได้ปีและรถสวยมากนะครับนะเดี๋ยวไปชมคลิปเต็มพร้อมกันนะครับถึงค่านคลิปนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับนี่เลยอยู่ด้านข้างของผมนะครับกับ Honda CR-V นะคันนี้เป็น CR-V 2.4ตัว e ขับเคลื่อน2ล้อเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะปี2017นะครับเลขกมาอยู่ที่90,000นะ90,000กิโลมือเดียวป้ายแดงนะซื้อเงนสดไม่มีแบต นะครับคันนี้ราคาน,นี้ได้สีดำได้ชุดแต่งรอบพันนะครับ7 3 5 0 0 0นบาทนะครับมาดูเลยนะว่า735,000บาทได้อะไรไปบ้างกับรถ c r v คันนี้นะมาถึงด้านหน้าเนี่ยดูเลยหน้าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหน้า c r v ตัวที่เป็น h า r d ดพอ m เมอนะครับไฟหน้าเป็น LED นะเป็น LED เต็มดวงเลยนะเป็น LED ทั้งหมดนะแล้วก็มีไฟเดย์ฮาร์ดติงไลท์ให้นะไฟด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีหลอดไส้เลยนะครับนะ รวไมไปถึงพวกไฟเลี้ยวต่างๆที่อยู่ด้านล่างนะครับก็ครอบด้วยโคเมียงก็เป็น LED เช่นกันทั้งหมดนะครับคันนี้ได้ชุดบอดี้พาร์ตนะที่เป็นชุดแต่งจาก CRV เดิมนะครับได้ตัวกันชนนะตรงนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวกระจังนะที่ตกแต่งมาเพิ่มเติมให้นะครับกระจังหน้าปกติแต่ไม่ใช่ลายนี้นะคันนี้ปี17นะได้กระจังหน้าได้ชุดแต่งกันชนนะไฟ LED ด้านล่างนะครับตัวรถ สีดาเดินแท้ทั้งคันนะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ,รบซื้อเงินสดไม่มีแวนนะครับราคาเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ CRV เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถยอดนิยมมากเพราะว่าถ้าขับแล้วเนี่ยจะเพิ่มเขาเรียกว่าจะยกระดับคนที่ขับนะเพราะว่าจะดูรถด,ดูแบบทําให้คนขับดูมีความภูมิฐาแล้วก็ความนกล้ชิดถือมากขึ้นนะครับราคาประหยัดมากๆนะเปิดตัวป้ายแดงก็ล้านประมาณร้านสอง้านสามนะแล้วแต่รุ่นถ้าเป็นดีเซลก็ร้านสี่ นะครับวันนี้ทอโต้มาขาย7 3 5 0 0สบาทนะครับนะคันนี้ล้อแม็กนะเป็นตัวท็อปนะเป็นทูโทนนะเป็นทูโทนนะสีดำปัดหน้าเงาแบบนี้นะที่เขาเรียกปัดหน้าเงานะคันนี้ลัด้วยังกูเยียนะลัด้วยังกูเยียขนาดยางก็จะเป็น235หนะครับ6 5า R 1 7ดิสเบรก4ล้อนะครับมีคิ้วล้อสีดำแบบนี้มาให้นะครับมีคิ้วล้อสีดำแบบนี้มาให้ชุดสีเดิมนะบางๆนะครับ นะก็ะจวมองข้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยเป็น LED เป็น LED นะครับแล้วพอดูด้านข้างเต็มๆนะจะเห็นได้ว่าคันนี้มันจะพิเศษตรงที่ว่าอะไรรู้ไหมนะมีชุดนี้1ชุดนะครับแล้วก็มีบันไดนะ CRV ต้องดูดีนะมันจะมีบันไดกับไม่มีบันไดนะอันนี้จัดมาให้แหละเต็มระบบเลยนะกันชนบันไดกันชนหลังนะต้องบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะกับสีดำเป็นสราคา735,000บาทเลขไม่เก้า0 นะครับคันนี้เป็นกุญแจสมาร์ทคีย์เลสนะครับสดอกนะเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับสดอกนะครับมีให้ครบนะครับมีบันไดด้านข้างตัดด้วยโครเมียมนะครับล้อแมกด้านหลังก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้านะเป็นทูโทนตัดหน้าเงาดิสสี่ล้อนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะของฮอนด้นะเป็นเครื่องดีมเอิร์ธนะครับผมนะสีเนี่ยต้องบอกว่ารถตอนนี้เราซื้อมาเรายังไม่ได้ขัดสีนะเราซื้อมาเราล้างเราเช็ด นะแล้วก็มารีวิวให้เห็นกัสภาพสดสดเลยว่ารถเพิ่งซื้อเข้ามาแบบนี้นะรถไม่มีพิกความจมน้ําไม่มีวบัตเหตุนะครับนะแล้วเราก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย1ปีโครงสร้างตัวรถรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับนะพอดูด้านท้ายนะครับนะไฟทงไฟท้ายนะเต็มเตมแบบนี้นะครับเป็นแบบมาลงมาปุ๊บแล้วก็โค้งอย่างนี้แล้วก็แยกเป็น2ท่อนนะครับเป็น led นะครับนะโลโก้เ r v อยู่ครบนะครับด้านหลังก็จะมีกันชนนะมีกันชนที่ รองรับกับกันชนด้านหน้าที่เป็นสีดําตัดกับสีตัวรถนะที่เหมือนด้านหน้าเลยจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟนับทิมนะสองฝั่งซ้ายขวาแล้วคันนี้ก็ฝั่งเซนเซอร์มาให้นะครับ2จุดนะครับคนะาดหลังเป็นโครเมียมนะนี่เลยสวยๆนะรองรับน้ํามันถึงถึง E85 นะครับมีไล่ฟ้ามีไปปัดน้าฝนมีสปอยเลอร์สปอยเลอร์นี่ไม่ธรรมดามาพร้อมไฟเบรกแล้วก็เสาวิทยุแบบคีบฉลามนะครับแล้วก็คันนี้สามารถสั่งเปิดฝาท้ายได้จากรีโมทเช่นกันนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็มีกล้องมาให้ด้วยนะครับคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะฝาท้ายไฟฟ้านะครับขนาดก็เนี่ยน่าจะประมาณว่าแปดสิบพอดีเปิดขึ้นพอดีประมาณนี้นะก็เข้าไปยืนได้พอดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วก็พวกด้านในตัวเบาะแถวสามเนี่ยสามารถพับลงไปได้ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มห้องสัมภาระตรงนี้นะครับเราก็เพียงดึงเชือกนะแล้วเราก็ปล่อยเบาะลงไป นะครับหรือว่า,า,าถ้ามีคนนั่งด้านหนึ่งก็ตั้งเบาะไว้ก็ได้นะครับนะหรือว่าถ้าเกิดนั่งไม่สบายก็ปรับเอนหอยหลังลงมาอีกได้นะถ้าจะเก็บของเต็มความจุเลยก็พับลงไปนะพับลงไปแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกที่เก็บของอะไรต่างๆนั้นหอดได้นะครับสําหรับคันด้าเซียรีนะมันจะมีพวกล้ออะไหล่นะแล้วก็บล็อกที่เก็บของตรงนี้นะครับด้านในก็บุกมาให้เรียบร้อยนะครับรถต้องบอกว่าเป็นรถหรูนะเป็นรถหรูแล้วก็ เจนเจ็ดที่นั่งที่มีความต้องการทางกระหล่งข้างสูงคันที่แล้วก็เก้าเก้าศูนยะ์ะมาสองวันไปเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาวันนี้ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับนะแล้วดูโครงสร้างตัวรถนะครับเบนอาร์คหัวน็อตเดิมไม่มีแกะนะสวยมากนะ <laughs> <laughs> เลี้ยวขนาดนะั้นเลยนี่นะเดิมหมดเลยนะครับรถสวยรถเดิมนะกับฮอนด้าเซอร์บีนะเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารตอนสองนะครับว่าเดกกว้างขนาดไหนนะครับไปชมด้านในนะครับ คือตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น CRV ที่โห oh, สุดยอดอะ่ะคือตัวบอกก็ทำให้นึกถึงอารมณ์แบบว่าความสะดวกสบายความนุ่มนะมีดันหลังให้นะครับหัวหมอนอันนี้ก็สามารถยกได้ถ้าใครตัวสูงนะครับสามารถยกขึ้นได้นะให้มันพอดีกับศีรัะนะครับแล้วก็มีที่เท้าแขนนะที่เท้าแขนก็ที่วางแก้วน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้แข็งแรงนะครับแล้วก็มีแอร์ระบบปรับอากาศอยู่ด้านบนนะมีตรงนี้สองช่องใช่ไหมครับ มีด้านหลังอีกสองช่องนี่ถ้าเย็นไม่พอเปิดไปเลยจัดไปนะไฟส่องสว่างภายในรถเป็น LED นะเป็น LED หมดแล้วนะครับคือกว้างมากเมื่อกี้ผมนั่งออกไปข้างนอกนะผมรู้สึกเลยว่าเออมันกว้างจริงเพราะว่ามันนั่งแล้วเนี่ยดูไม่อึดอัดนะครับดูไม่อึดอัดแลวคือนั่งสบายนะแล้วจริงๆมันสไลด์ขึ้นได้นะเนี่ยถ้าเราอยากเพิ่มห้องเก็บอาผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยให้ให้ดูแบบว่า กวางยิ่งขึ้นเราก็สามารถสไลด์บบาขึ้นมาให้เท่ากันไดน้ขนาดสไลด์มาชิดอย่างนี้ยังรู้สึกว่านั่งแบบสบายเลยนะนะอันนี้ผมขาย,ยาวอยู่นะนะครับแล้วก็นี่ดันกลับก็ได้นะนะสะดวกสบายแอร์หลังก็มีนะมีแอร์หลังให้2จุดนะครับแล้วก็ USB ให้อีก2จุดนะครับตอบโจทย์เรื่องการใช้งานนะครับสำหรับ Honda CLV นะตัวเบาะนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะจะเป็นเบาะทรงตั้งละกันเนาะเรียกว่าทรงตั้ง เป็นบ่อไฟฟ้าคนขับนะครับเป็นบ่อทรงตั้งก็คือบ่อจะมีความสูงค่อนข้างสูงนะครับจะมีความเรียวอะ่ะก็คือตัวบ่อมันจะไม่ได้กว้างอย่างนี้มันจะเป็นแบบเล็กมาใหญ่แต่ว่ามันจะมีปีกหมอนตัวเนี้ยช่วยรับนะครับแล้วก็ปุ่มปุ่มสตาร์ทมีให้นี่สตาร์ทรถละเงียบเลยนะนี่สตาร์ทแล้วนะครับพอขึ้นมาในรถก็จะเห็นได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมีความโปร่งโล่งนะครับสบายนะที่เก็บวงเก็บแว่นนะครับไป อาร์นะเนี่ยเดิมเดิมสวยสวยนะครับระบบแอร์เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้รถเ,เดิมนะเชื่อหน้าจอตัวเนี้ยมีมีกล้องนะมีมีกล้องนะครับแสดงภาพเ,เป็นกล้องถอยหลังให้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธ usb ได้นะครับนะบนะแล้วก็มีตัวเบรกมือไฟฟ้าขาดไม่ได้เลยกับรถหรูๆนะจะมีเบรกมือไฟฟ้ามีออโต้เบรกโฮนะครับแล้วก็โหมดประหยัดน้ำมัน อ่นะฮีคอนโหมดจะเป็นรูปใบไม้นะครับหรือใครแบบอยากชาร์จกลองชาร์จอะไรก็ใช้ได้เลยนะมีพ o ว e เวอร์เอาให้นะครับพร้อมที่วางแก้วนะ้ำอีกต่างหากนะด้านในก็มีแบบเยอะเลยนะมีตัวนี้ให้ด้านในด้วย USB AUX Power o u t ์เอฝั่งอยู่ด้านในนะพร้อมใช้งานพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันมัลติฟังก์ชันซ้ายขวาเลยเต็มระบบฝั่งนี้เป็นล็อกความเร็วนะมีคูดคอนโทรล ับนะตรงนี้คือฟ้ดคอนโทรลสามารถปรับเซ็ตได้เลยนะฝั่งนี้เป็นเอเตนเน้นก็คือปรับหน้าจอฝั่งนี้นะครับไฟหน้าเปิดปิดแมนนวลนะคันนี้เลขไกหม่9 1่กิโลนะเก้า้ยกิโลนะ้ำมันเกือบเต็มขังจัดให้เลยนะฝาท้องฝาท้ายนะสั่งเปิดจากรีโมทได้เลยสบายๆนะครับนะัไปชมห้องเครื่องกันนะว่า2.4ตัว E เนะี่ยจะสวยน่าใช้ขนาดไหนนะผมบอกเลยว่ารถนะสภาพเดิมทั้งคัน กระจกออโต้สีบานนะกระจกออโต้สีบานนะก่อนเปิดผมเกินก่อนนะรถเพิ่งซื้อนะห้องเครื่องยังไม่ได้ทําเลยนะนะรถม่งซื้อมาสดเลยนะครับข้างในยังมีฝุ่นอยู่เลยนะครับจะได้เห็นพร้อมกันว่ารถเราซื้อมาอ่าเครื่องไม่เยิ้มนะมันเครื่องแบบไม่พุ่งนู่นนี่นั่นนี่มาดูเลยมาดูเลยนะครับนะหัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะนี่เลยบนล่างนะแล้วก็เบ้าหัวโช๊คนะครับใส่ๆนะเนียนๆเน้นมาร์ก ความ ABS นะครับห้องเครื่องยนต์นะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นเครื่องยนต์2.4 d e e เอิร์ธนะครับ iV t นะครับนะระบบกออากาศนะตอนนี้เป็นสกรูดักลมผ่านกรองเข้าเครื่องนะใช้กําลังอัดสูงนะแบตเตอรี่เป็นแบตตึงน้ำตึงแห้งนะครับ865จะเปลี่ยนให้นะหัโ,โช๊คเดิมนะครับนะสะติกกงสติกเกอร์เดิมหมดนะด้านบนมอคงมอคอเดิมนะคันนี้ถือว่ารถอยู่ในสภาพแบบ99เปอร์เซ็นต นะเดี๋ยวผมมิกคิ้นนิ่งให้คันนี้นะถ้าใครสนใจนะเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะมาเอาไปเลยคันนี้นะเดี๋ยวสรุปให้ว่าได้อะไรบ้างนะนะครับคันนี้หนึ่งเลยนะได้รถเจ็ดที่นั่งปีสิบเจ็ดใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับสองนะครับได้ชุดแต่งรอบคันนะชุดแต่งตรงนี้หน้าหลังนะมีให้หมดนะครับสามนะครับได้เลขไม่เก้าหมื่นนะครับแล้วคันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับสี่คือป้ายแดงมือเดียวประวัติศูนย์และที่สําคัญคือ ซื้อเงินสดไม่มีแวดฟรีดาวจัดเต็มถ้าใครสนใจ CRV 2 4 e คันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะตามเบอร์โทรด้านล่างหรือจะเข้ามาดูรถได้ที่บริษัททอโต้ได้เลยนะวันนี้ผมเนธทอโต้กับเจ้าตัว,ว CRV ยอดฮิตคันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ